ห้วงเวลาของการปิดเทอมของน้องเนี่ยนะครับมันเลื่อนออกไปนะครับเลื่อนออกไปเป็นห้วงเดือนเมษายนนะครับเลื่อนออกไปเป็นห้วงเดือนเมษาซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อการสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารของเรานะครับบางปีเนี้ยอาจจะไม่มีโอกาสที่มาติวยาวๆ take คอร์สยาวๆแบบนั้นได้อีกแล้วนะครับหมายความว่าคอร์สนี้เนี่ย เดือนพฤศจิกายนเนี่ยแทบจะเป็นคอร์สสุดท้ายที่น้องจะได้มาเก็บตัวเรียนเก็บตัวติวกันอย่างเต็มที่ สวัสดีนะครับผู้ปกครองแล้วก็ น้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามเพจทหารพาติวของพี่นะครับก็สวัสดีทั้งน้องๆที่ติดตามในช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกี่ยวกับการสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับพี่ขอแนะนำตัวก่อนนะครับพี่ชื่อพี่โซ่นะครับเป็นผู้ก่อตั้งเพจทหารพาติวนะครับซึ่ง พี่เนี่ยได้ให้ข้อมูลแล้วก็สาระประโยชน์เกี่ยวกับการสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับทั้งในด้านการข้อเขียนนะครับหรือว่าในเรื่องการสอบเกี่ยวกับพละศึกษานะครับหรือคำแนะนำในการเตรียมตัวสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับวันนี้พี่อยากจะขอมาแนะนำนะครับเป็นหลักสูตรของทางสถาบันของพี่นะครับสถาบันทหารพาติวคาเดตเซ็นเตอร์นะครับซึ่งสถาบันของพี่เนี่ยนะครับมีที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่ที่ <coughs> อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พี่อยากจะมาแนะนำคอร์สนะครับคอร์สที่จะเปิดเนี่ยในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับซึ่งเป็นคอร์สติวเข้มห้วงปิดเทอมเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นคอร์สติวเข้มนะครับซึ่ง เป็นคอร์สที่น้องเนี่ยจะมาเก็บตัวนะครับเก็บตัวติวกันเนี่ยอยู่กับพี่เนี่ยที่สถาบันแห่งนี้ นะครับโดยพี่จะขอกล่าวถึงความสำคัญของคอร์สนี้ก่อนนะครับคอร์สนี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับ เนื่องจากสภาวะตอนนี้นะครับที่มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ยมันทำให้ห้วงเวลาของการปิดเทอมของน้องเนี่ยนะครับมันเลื่อนออกไปนะครับเลื่อนออกไปเป็นห้วงเดือนเมษา นะครับเลื่อนออกไปเป็นห้วงเดือนเมษาซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อการสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารของเรานะครับซึ่งเราจะสอบกันประมาณเดือนมีนานะหมายความว่าอะไรหมายความว่าจากปกติแล้วเนี่ยที่น้องจะมาติวสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารติวคอร์สพาไปสอบห้วงสุดท้ายอ่ะห้วงเดือนมีนาเนี่ย บางปีเนี้ยอาจจะไม่มีโอกาสที่มาติวยาวๆ take คอร์สยาวๆแบบนั้นได้อีกแล้วนะครับหมายความว่าคอร์สนี้เนี่ย เดือนพฤศจิกายนเนี่ยแทบจะเป็นคอร์สสุดท้าย นะครับแทบจะเป็นคอร์สสุดท้ายที่น้องจะได้มา เก็บตัวเรียน เก็บตัวติวกันอย่างเต็มที่นะครับแทบจะเป็นคอร์สสุดท้ายจริงๆนะจากที่พี่ได้คาดการเอาไว้นะครับ หลังจากเนี้ยมันจะเป็นเหมือนคอร์สยิบๆย่อยๆแล้ว ไม่ใช่คอร์สที่แบบเป็นระยะเวลายาวแบบนี้แล้ว นะครับ ก็มันจะมันจะส่งผลถึงอะไรรู้ไหมครับ มันจะส่งผลถึงน้องสองกลุ่ม กลุ่มแรกเลยนะครับ ความสำคัญอันดับแรกนะครับที่น้องจะต้องมาจะต้องเรียนเนี่ยนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มน้องที่สอบปีนี้เป็นปีสุดท้าย น้องที่สอบปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะครับ ห้วงเวลาเนี้ยห้วงเวลาปิดเทอม จะเป็นห้วงเวลาที่น้องจะมีเวลาในการโฟกัสอยู่กับการอ่านหนังสืออย่างเต็มที่เลย ซึ่งจะไม่มีเรื่อง จะไม่มีสิ่งรบกวนอย่างอื่นเข้ามารบกวน สมาธิในการอ่านหนังสือน้องเลย ถ้าเกิดว่าเป็นห้วงปกติอ่ะน้องก็จะต้องมีเรื่องงานในห้องเรียนที่น้องจะต้องรับผิดชอบอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงปิดเทอมอ่ะน้องสามารถใช้พลังงานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยในการทุ่มเทในการอ่านหนังสือ ถ้าเกิดว่าน้องมาติว ที่สถาบันของพี่เนี่ยนะครับ คือตอนกลางวันเราก็จะเรียนกันนะตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย ตอนกลางคืนก็จะมีอาจารย์มาติวเสริมพิเศษนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นการสอนในเรื่องพละศึกษานะครับ มีการพาไปวิ่งไปดึงข้อไปว่ายน้ำนะครับ ตามสถานีที่น้องจะต้องสอบทั้งแปดสถานีนะครับ เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราจะ จะจะมาจะมาฝึกฝนกัน จะมาเก็บตัวกัน อันนี้คือน้องกลุ่มแรกที่จะสอบปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะครับ ความสำคัญของคอร์สนี้ นะครับ ก็หลายคนน้องหลายคนก็มาบอกกับพี่นะนะครับ inbox มาคุยกับพี่ว่าพี่โซ่ครับผมแทบจะไม่มีเวลาในการอ่านหนังสือสอบเตรียมทหารเลย ผมไม่มีสมาธิในการอ่านหนังสือเลยนะครับ หรือว่า ผมจะทำยังไงดีให้ผมแบบอ่านหนังสือได้นานๆโดยที่ไม่เบื่อนะครับ พี่อยากจะบอกว่า สิ่งที่มีความสำคัญคือสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมมีความสำคัญมากนะครับ ในการที่เราจะอ่านหนังสือหรือทำข้อสอบนะบางทีเรามีความตั้งใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่สภาวะแวดล้อมที่น้องอยู่อ่ะมันไม่เหมาะสมกับการอ่านหนังสือนะครับ บางทีแบบว่าเราอ่านหนังสือคนเดียวแบบเนี้ยมันก็ เบื่อไงนะครับ มันอาจจะหมด passion หมดกำลังใจ แต่ถ้าเกิดว่าน้องมาอยู่ในสถานที่ที่แบบมีแต่คนอยากจะเป็นนักเรียนเตรียมทหารหรือในสถานที่ที่มีคนที่มีเป้าหมายเดียวกันเยอะๆเนี่ยนะครับ มันจะเกิด มันจะเกิดพลังนะครับ แล้วมันก็จะแบบพลังนั้นอ่ะมันจะส่งผลให้น้องแบบว่ามีความมุ่งมั่น มีความขยัน มากขึ้นกว่าอยู่ที่บ้านปกติ อันเนี้ยพี่กล้าพูดเลย เพราะว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ เคยมีความเคยสัมผัสสิ่งแบบนั้นมานะพอมาเรียนที่ค่ายติวเนี่ยนะโอ้โหเราจะโคตรขยันเลย อ่านหนังสือกับเพื่อนอ่ะยันแบบ ห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยบางทีอยู่ที่บ้านเนี้ยสองสามทุ่มง่วงนอนแล้วนะพอมาติวเก็บตัวที่สถาบันเนี่ยโอ้อ่านได้ยันห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็น้องที่จะสามารถมาเรียนคอร์สนี้ได้นะครับก็คือเป็นน้องที่อยู่มสามอาจจะยังไม่ได้สอบปีนี้ อาจจะยังไม่ได้สอบปีนี้แต่ก็สามารถสมัครมาเรียนได้เหมือนกันนะครับเพราะอะไรเพราะว่าพี่อยากจะให้น้องที่อยู่มสามเนี่ยได้มาสัมผัสความรู้สึกนะครับได้มาสัมผัสความรู้สึกว่าการติวเพื่อสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยหรือว่าเส้นทางสายเนี่ยการเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยมันเหมาะกับเราไหมนะครับน้องจะได้ค้นพบตัวเองว่าเออถ้าเกิดว่ามันเหมาะกับเราเนี่ยเราจะได้วางแผนในการเตรียมตัวถูกหรือปีต่อๆไปเราก็ได้มาติวแบบนี้อีกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพอน้องรู้ตัวตั้งแต่มสามว่าเอ้ยมันไม่เหมาะกับผมเลยพี่สไตล์แบบนี้มันไม่ใช่เลยมันเราก็จะได้เปลี่ยนทิศทางหรือเบนเข็มได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็ อย่างปีก่อนๆก็มีเด็กหลายคนนะเด็กมสามนะครับที่ยังไม่ได้จะสอบได้ปีนี้เขาก็มาติวเพื่อที่จะเตรียมตัวสอบในปีต่อไปบางคนอยู่มสามเก่งกว่าเด็กมสี่มห้าอีกก็มีนะครับอ่าอันนี้คือสิ่งที่พี่พบเจอเลยนะครับมันเป็นแบบนี้นะซึ่งในหลักสูตรเนี่ยอ่า สิ่งที่น้องจะได้รับเนี่ยนะครับก็คือพี่จะมีหนังสือนะครับประกอบการเรียนอันนี้เอาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็จะมีหนังสือแบบนี้เป็นหนังสือประกอบการเรียนนะครับที่พี่จะแจกให้น้องๆแบบนี้นะครับแล้วก็ใน สถาบันของพี่เนี่ยก็จะมีหนังสือที่ให้น้องอ่านซึ่งเป็นหนังสือที่เขียนขึ้นโดยเฉพาะใช้สำหรับการสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับจะไม่ใช่แบบเป็นเนื้อหาที่ทั่วไปตามในปกติในห้องเรียนของน้องอ่ะจะเป็นเนื้อหาที่สอบเตรียมทหารโดยเฉพาะเนี่ยก็จะแบบนี้นะครับ นี่มันก็จะนี่มันก็จะหนาๆหน่อยแบบนี้นะครับ หนามากเนื้อหา นะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงความอัดแน่นของเนื้อหานะเยอะมากนะครับน้องก็จะได้ศึกษาฝึกฝนกันอย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ พอหลังจากจบคอร์สนี้ไปนะครับพอหลังจากจบคอร์สเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะช่วงเวลาที่เรียนเนี่ย อาจจะแบบเรียนไม่ทันหรือว่าอาจจะ มีบางจุดที่หลุดหรือว่าตามไม่ทันแบบนี้พี่ก็จะเปิดให้น้องเนี่ยเรียนในกลุ่มออนไลน์เนี่ยฟรีเลยนะครับฟรียันถึงวันสอบปีหน้าหมายความว่าน้องสมัครเรียนคอร์สสดอันนี้ก็จะแถมฟรีคอร์สออนไลน์ก็คอร์สออนไลน์มันก็จะเป็นแบบในลักษณะแบบเนี้ย มันก็จะคล้ายๆกับใน ดี วี ดี อะนะครับเนี่ยคณิต อันนี้ภาษาอังกฤษอันนี้วิทยาศาสตร์น้องก็จะได้เซตเนี้ยแถมฟรีไปอีกนะครับซึ่งเซตนี้ปกติก็ราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับก็จะแถมคอร์สออนไลน์ให้น้องฟรีเลยมันคุ้มมากๆนะครับเนี่ย คอร์สนี้นะครับแล้วก็ การวางแผนนะครับในการสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยนะครับพี่ใช้การวางแผนเนี่ยจากประสบการณ์โดยตรงของพี่เลยนะครับอันดับแรกเลยคือประสบการณ์โดยตรงจากตัวพี่เองเลยในการสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับแล้วก็พี่ใช้ สิ่งที่จะมาวัดผลนะครับพี่ใช้ พี ดี ซี เอ นะครับคือ Plan Do Check Act นะครับเราต้องเริ่มต้นจากการวางแผน plan นะครับวางแผนว่าเรามาคุยกันเลยนะครับถ้าเกิดว่าน้องได้มาเจอหน้าได้มาคุยกันเนี่ยเราก็จะคุยกันว่าเอ้ยน้องเก่งตรงไหนหรือว่ามีจุดอ่อนตรงไหน นะครับชอบวิชาไหนไม่ชอบวิชาไหนเพื่อที่จะได้มาวางแผนถูกนะครับเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเรามีข้อมูลแล้วอันที่สองคือดูคือการลงมือทำอย่างยกตัวอย่างเช่นพี่รู้ว่าน้องอาจจะไม่ชอบคณิตฟิสิกส์นะครับการลงมือทำคือเราก็ต้องมาเน้นคณิตฟิสิกส์ให้มันมากกว่าวิชาอื่นนะครับมาเสริมจุดที่อ่อนของเรานะครับอันไหนที่เป็นจุดแข็งของเราอยู่แล้วก็จะเสริมให้มัน ยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือการลงมือทำตัวต่อไปคือการเช็คเช็คหรือการประเมินผลเนี่ยนะครับการประเมินผลในคอร์สของพี่เนี่ยเราจะมีการประเมินผลตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับคือ pre-test นะครับคือสอน ตั้งแต่เริ่มแรกอ่าไม่ใช่เป็นการ สอบวัดผลก่อนเรียนนะครับเพื่อดู เพื่อดู background พื้นหลังทางการศึกษาของน้องนะครับอ่าแล้วก็หลังจากนั้น ช่วงระหว่างที่เรียนก็จะมีการสอบวัดผลทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับในการเรียนแล้วก็สุดท้ายคือการสอบ post-test คือหลังเรียนนะครับเพื่อว่าเอามาเปรียบเทียบกันก่อนเรียนกับหลังเรียนน้องมีพัฒนาการแบบดีขึ้นหรือว่าแย่ลงซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีพัฒนาการมีกราฟที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวการประเมินผลเนี่ยนะครับก็จะวัดผลออกมาเป็นกราฟแล้วก็จะส่งมอบให้กับน้องแล้วก็ส่งมอบให้กับผู้ปกครองในวันที่จบคอร์สนะครับเนี่ยก็ จะเป็นการประเมินผลนะครับซึ่ง สุดท้ายนี้นะครับพี่อยากจะขอยกตัวอย่าง เล่าประสบการณ์ดีกว่าขอเล่าประสบการณ์จากตัวพี่เองเลยนะครับในการสอบในการติวกวดวิชาเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ย คือบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ยการที่เรามาเก็บตัวติวอยู่ในคอร์สเนี่ยเราจะต้องมาฝึกหรือเราจะต้องมาทำอะไรที่มันอยู่ใน ระเบียบวินัยต้องตื่นแต่เช้าอะไรแบบเนี้ยหรือออกกำลังกายอย่างหนักหน่วง พี่จะบอกจุดยืนหรือบอกเจตนารมณ์ของพี่อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าโรงเรียนกวดวิชาของพี่เนี่ย เป็นโรงเรียนกวดวิชาที่ได้รับใบอนุญาตนะครับจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งเรามีการตรวจและก็ประเมินผล อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าตอนที่พี่เป็นตอนที่พี่กวดวิชาเนี่ยพี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันที่แบบว่าตอนกลางคืนจะต้องแบบมารวมสวดมนต์หรือว่ามาออกกำลังกายมาอะไรกันพวกเนี้ยนะครับซึ่งมันยังไม่ใช่นะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือ เรียนนะครับเรียนเนื้อหาก่อนไอ้พวกนั้นนะพวกการฝึกอะไรต่างๆค่อยไปฝึกหลังจากตอนที่เข้าไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารแล้วนะครับ นะซึ่งอันนี้เป็นความรู้สึกในใจของพี่พี่จะให้น้องเรียนอย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ จากประสบการณ์ของพี่นะครับ การที่เราจะสอบติดเป็นนักเรียนเตรียมทหารได้เนี่ยสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดอันดับแรกเลยคือการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายนะครับ น้องต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ว่าเราเนี่ยจะต้องสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารให้ได้นะครับ ต้องชัดเจนเลย พี่ชัดเจนตั้งแต่ตอนพี่เริ่มอ่านหนังสือสอบนะว่าอย่างไงเราจะต้องเป็นให้ได้ น้องจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนเลย แล้วก็ต้องมั่นใจ อย่าลังเลเป็นอันขาด เพราะว่าการลังเลเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการเปิดจุดอ่อน หรือการเปิดช่องโหว่ให้ความคิดลบๆ หรือว่าให้ อะไรก็แล้วแต่มาทำให้น้องหลุดจากเป้าหมายของเรานะครับ มีเป้าหมายชัดเจนนะครับ แล้วก็อย่าลังเล แล้วก็ลงมือทำ พี่เชื่อว่าน้องจะสอบติดเป็นนักเรียนเตรียมทหารได้อย่างแน่นอนนะพี่ก็ขออวยพร ให้น้องๆทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จในการสอบ เป็นนักเรียนเตรียมทหารในปีนี้นะครับ ก็หวังว่าเราจะได้มาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ